สวัสดีครับมาพอกันเลยนะครับกับทาง ช่องนักเกษตรสร้างสุขครับเดี๋ยวมื้อนี้พาเบิ่ง การแพ็คกล้วยนะครับ ของหนุ่มอิสราเอลครับ เขาจะแพ็คยังไงราคายังไงนะครับเดี๋ยวผมพามาติดตามกันนะครับผม อันนี้มือตามมาจากชัยภูมิครับ
ไปอินเนาะ ไปอินในขนาดเห็นก้อนนี่ก็เคินนะไหม
โอ้ยทายไก่ตาและเหลี่ยมตา
ว่าถือกันทั้งกล้องเทีย
เอาเลยผม
ถ้าไทยมันก็ยังยังบอกยังสิบอกว่าตีลูกกันอยู่ที่
พาเบิ่ง นะครับการตัดกล้วยนะครับผม ครับ
เห็นไหม
แยกครับแยกแยก แยกไส้กล้วยนะครับ
เนี่ยบ่ว่าจะมาขนาด
ไปไปไปวีกับสีราคาหนึ่งนะครับ ขนาดกลางกับสีราคาหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็สิมี หาวีล่างครับหาวีล่างก็สิเป็นกล้วยงามครับ กล้วยงาม ส่วนกล้วยงามนี่ ราคาอยู่กิโลละแปดบาทนะครับ ส่วนกล้วยไส้กลางนี่ก็ประมาณ สี่บาทครับ ส่วนไส้น้อยนี่ก็สิอยู่ประมาณสองบาท แล้วก็สิมีบ่ได้ทิมนะครับอยู่นี่ก็สิ
บรรยายเลยบรรยาย
ก็สิบ่ได้ทิมนะครับไอ้บัวละดิม บัวลีมเป็นพวกกล้วยแตกกล้วยหยังก็สิได้ขายนะครับกิโลละบาท
ไปครับพี่สเตอร์
อันนี้พรีเซนเตอร์มาแต่
สูบเรื่องมาการสูบเรื่อง
ชัยภูมิครับ
การสูบเรื่อง
ในการยาสูบยูทูบเขาไปออก เขาไปออก
ออกเลยออกเลย
ไม้หนึ่งนี่ ประมาณสี่ร้อยสามสิบกิโลครับ ตกไม้ละประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าบาทถ้าตีเป็นเงินไทยบ้านเฮากับไม้ละ สามหมื่น นะครับไม้ แต่ผมจะพาเบิ่ง วิธีการตัดนะครับของ บ่าวชัยภูมินะครับบ่าวชัยภูมิ เอาวิธีการตัดกล้วย ครับกล้วยงามมันที่แยกไว้ครับนี่ซุ้มนี่ก็กิโลละแปดบาท นี่นะครับ กิโลละแปดบาท มาเบิ่งพรีเซนเตอร์พี่วงกางเกงครับวงกางเกง วงกางเกงเชฟ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดซับสไครต์นะครับ
บรรยากาศครับบรรยากาศ
โอ้ยอย่ามาทายใกล้เลย
แล้วแพ็คแล้วก็สิมาไว้แต่สร้างครับ มือหนึงกับมือแล้วประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดไม้ครับ ยี่สิบเจ็ดไม้ครับ
อะไรอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้แบบนี้
แพ็คเสร็จก็เลย โย่ไปไว้ครับโย่ไปเก็บ บรรยากาศ อันนี้จะเป็นเบียดครับเบียดเบียดอีกราคาหนึ่งครับ เบียดอีกราคาหนึ่ง ผมนุ่ม <laughs> ไอ้พี่บุญรักครับพี่บุญรัก เออเออแม่นแม่นเอาไว้ข้างนอก แม่น เอาไว้ข้างนอกอันนี้ไอ้ป้าครับป้าป้าสกล โฟกลิฟครับมือโฟกลิฟ ตัดกล้วยมือหนึ่งนี่มือละประมาณ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบลังเหล็กครับมือหนึ่ง ร้อยยี่สิบลังเหล็ก แต่แพ็คแล้วแล้วก็เสียมาไว้นี่ครับ แล้วเป็นห้องเก็บกล้วยครับนี่ห้องเก็บกล้วย นี่เป็นห้องเก็บกล้วยครับแพ็คเสียห้องเสียมาเก็บไว้นี่นะครับเนาะ แพ็คเสียห้องเสียมาเก็บไว้นี่ อันนี้คือเป็นแอร์ เอาจังไดก็ฝากติดตามนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดให้เบิ่ง ว่าการ แพ็คกล้วยหรือว่าการเฮ็ดงานในสวนกล้วยมันเป็นจังไดนะครับฝากกดติดตามช่องนี้นะครับเด้อ แต่ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ